คือต้องบอกตรงๆว่าถ้าถึงกันนั้นประชาชนก็จะเป็นผู้ตัดสิน
ครับ
นะครับเราเองจะบอกว่าจะเอาเรื่องพวกนี้มาเป็นการล้างแค้นมาเป็นการแก้แค้นกันอย่างนั้นก็เข้ามุมมองที่คุณเคยบอกว่าเราใช้เกมการเมืองแล้วก็บอกว่าถ้าวันนั้นเราอยู่กันครบทุกคนแสดงตนกันครบ แล้วถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับกฎหมายเราคุณก็แค่โหวตไม่เห็นชอบครับไม่ใช่ว่าคุณไม่เข้าประชุมสภา ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยู่ในที่ประชุมสภา วันนั้นเราจะยกให้ก็ได้ครับวันพฤหัสที่ผ่านมานั้นเราจะยกให้เป็นองค์ประชุมก็ได้แต่เราดูแล้วว่าต่อให้เรายกมันก็ไม่ครบ นะครับฉะนั้นเราอยากให้เห็นชื่อชัดๆเลยว่าฝ่ายรัฐบาลมีทั้งหมดกี่คนกันแน่วันนั้น เท่านั้นเองนะครับ
มันจะไม่เป็นปัญหาในระยะยาวเหรอเริ่มต้นก็ไม่ค่อยสวย <laughs> แบบนี้ซะแล้วสำหรับก้าวไกลแล้วสสใหม่ก็เยอะนะครั้งนี้
ครับ คือต้องยอมรับตรงๆครับว่าเราเป็นสสใหม่แต่เราก็ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่เราเข้าประชุมเกือบทุกนัด ที่สภามีแล้วเราก็เท่าที่กฎเกณฑ์กติกาที่สภาให้สภาบอกว่าถ้าจะไม่เข้าประชุมคุณก็เขียนใบลาแล้วก็ให้คนที่ไม่มาประชุมเขียนใบลานะครับแต่ด้วยพฤติกรรมของเพื่อนสมาชิกหลายคนโดยเฉพาะอย่างที่เราเห็นกันหลายท่านที่ไม่ค่อยแสดงตนนี้คือมาเช็คชื่อในช่วงเช้าเราจะเห็นว่าทำไมรายชื่อของผู้เข้าร่วมประชุม400กว่า300 กว่าแล้วทำไมพอถึงเวลานับองค์ประชุมจริงๆเหลือ
หายไปหมด
90-80 คนก็เพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับบางคนมาเช็คชื่อเช้า เที่ยงไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
เป็นแบบนี้กันผมก็เลยบอกว่าแบบนี้มันไม่แฟร์กับประชาชนมันไม่
เป็นแบบนี้บ่อยไหม
ผมพูดตรงๆนะครับผมเป็นประชาชนมาก่อน
ขนาดเข้ามาไม่กี่ครั้งเองเนี่ยนะ
ใช่ผมบอกเลยครับโดยเฉพาะวันพฤหัสที่เป็นวันประชุมสุดท้ายของสัปดาห์ เที่ยงเนี่ยแบบพี่วิโรจน์ว่าเลยครับพี่วิโรจน์ยืนยันให้ผมได้คนหนึ่ง ไปดูลานจอดรถชั้น B2 ที่เป็นลานจอดรถของสสได้
ครับ
โล่งครับ นะครับโล่งเลยนะครับฉะนั้นผมจะบอก
ท่านอาจจะมีคนขับรถไปวนกินข้าวอะไรเดี๋ยวค่อยมารับตอนกลางคืนก็ได้พวกสสก้าวไกลไม่ค่อยมีคนขับรถส่วนตัวไง
ผมพยายามจะคิดให้กำลังใจตัวเองแบบนั้นนะแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วอ่ะ
ไม่อยู่จริงๆครับครับ
เป็นอย่างนั้นหลายสัปดาห์ต่อเนื่อง เราจะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเราแบกองค์ประชุมเนี่ยในฐานะฝ่ายค้านอ่ะมาแบกองค์ประชุมเนี่ยตลอดหลายสัปดาห์มาแล้ว
เพราะเพื่อไทยเขาบอกว่าตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกันเนี่ย
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยชวนมานับองค์ประชุมด้วยซ้ำแต่ก้าวไกลบอกไม่ได้สสมีหน้าที่ต้องร่วมประชุมแล้วก้าวไกลก็แสดงตนไปช่วยทางฝั่งรัฐบาลเขาด้วยซ้ำครั้งนี้มาได้วิชาแตกฉานแล้วใช่ไหมถึงมาเล่นงานเขากลับแบบนี้
คือจริงๆก็อย่างที่บอกครับว่าเราพยายามแบกองค์ประชุมมาตลอดเราพยายามแสดงตนมาตลอดว่าเราอยู่ในที่ประชุมนะแม้แต่เรารู้ทั้งรู้ว่าเราหลับตาข้างหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกผิดนะครับ วาระหลายๆวาระเนี่ย ตามกฎหมายคือองค์ประชุมจะครบเนี่ยก็ต่อเมื่อเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสสที่มีอยู่ในสภา
ครับ
แสดงว่าทุกครั้งที่เราประชุมกันเนี่ย เราอยู่ในช่วงภาวะที่เราไม่รู้เลยว่าองค์ประชุมครบไม่ครบ
ครับ
แล้วเราก็ดูด้วยสายตามันไม่ครบ
ครับ
แล้วเราจะไปหลอกลวงประชาชนได้อย่างไรว่ามันครบเราเลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหมายถึงผมรู้สึกว่าไม่ไหว